สวัสดีครับ ผมนาย Sarun แช่มช้อยนะครับ รหัสนักศึกษา หกหกสี่สองห้าเจ็ดศูนย์สองสี่ นะครับ เรียนอยู่สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชนะครับ วันนี้เราจะมาทำการต่อกิ่งแบบเสียบลิ่มนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเตรียมกิ่งพันธุ์ดีครับ ชนิด เอ้ย สายพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่เราชอบ แต่ว่าต้องเป็นชนิดเดียวกับต้นตอที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับ เราจะมาเตรียมกิ่งกันนะครับ มาตัดแต่งกิ่งให้สวยงามนะครับ จากนั้นก็ดูตานะครับ ให้มันขึ้นข้างบนนะครับ แล้วเราก็จะมาตัดลิ่มตรงตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แต่งให้สวยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาเตรียมต้นตอครับ ตัดยอดของกิ่งต้นตอออกเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ต้องมาผ่าตรงต้นตอครับ โดยวัดจากกิ่งพันธุ์ดีนะครับ นี่นะครับ ผ่าตรงกลางลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็เอาไปคัตเตอร์นะครับ งัดก่อนนะครับ ก่อนจะเสียบกิ่งพันธุ์ดีไปนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบไปนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่ามันแนบสนิทกันไหมครับ ถ้ามันแนบกันแล้วก็ ถ้าเป็นกิ่งที่ว่ามันเล็กกว่าต้นตอนครับ ก็คิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไว้นะครับ นี่ครับ ถ้ามันแนบกันแล้วก็ใช้นี่เทปนะครับสำหรับการขยายพันธุ์พืชโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ดึงไปถ้ากิ่งมันเกะกะก็เด็ดทิ้งก่อนได้นะครับ ไม่เป็นไร พันจาก จับให้แน่นนะครับ พันจากข้างล่างนะครับ พันให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับนำถุงที่เตรียมไว้ครับ แต่ว่าอันนี้มันใหญ่เกินไปนะครับ เพราะผมไม่มีครับ ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็หุ้มเข้าไปเลยนะครับ ครับ แน่นนะครับ ที่เรามัดถุงนี้ครับ นะครับนำกระดาษมา ใส่ครอบถุงไว้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำแม็ก หรือ อะไรก็ได้นะครับ แม็กปิดเลยนะครับ ครอบใส่ถุงอีกทีนะครับเพราะว่า กิ่งมันดียังไม่ต้องการแสงนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับ